เราจะเป็นโค้ชแบบไหนที่จะไปสร้างแรงจูงใจให้กับคนอื่นให้ได้ครับ ทุกท่านต้องเข้าใจคนครับ ถ้าทุกท่านเข้าใจคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นด่านแรกเนี่ยท่านสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างแรงจูงใจให้กับคนอื่นได้หนึ่งก็คือคนเราใช้ศักยภาพของตนเองไปน้อยมาก ข้อที่ 2 ชอบคำชมมากกว่าการตำหนิครับทุกท่านครับ ส่วนข้อที่3ครับคนเราย่อมรู้จักตัวเองมากกว่าคนอื่นถูกต้องไหมครับ เรารักตัวเองแน่นอนครับ เราไม่อยากป่วย เราไม่อยากตาย เรารักตัวเองและเราก็อยากพัฒนาตัวเอง เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้วิธีการ เขาไม่รู้จะเริ่มยังไง เราเป็นคนที่จะต้องมาปลดปล่อยความไม่รู้เหล่านั้น เราจะต้องเป็นคนที่พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันนี้ก็คือข้อที่4เนาะ ส่วนข้อที่5นะครับ คนเราทุกคนนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยตัวเองมากกว่าการถูกบังคับครับ ถ้าบังคับไม่ทำครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมากๆเลยครับ คนเรามีความเชื่อต่างกันทุกท่านครับ พอเรามีความเชื่อต่างกันปุ๊บเนี่ยนะครับ ความเห็นก็เลยต่างกัน การปฏิบัติก็ต่างกันเช่นเดียวกัน ความเชื่อต่าง ความเห็นต่าง การปฏิบัติต่าง เราต้องเข้าใจมนุษย์ตรงนี้ด้วยนะครับ การมีประสบการณ์ที่ต่าง ก็เลยมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองทุกท่าน จริง ๆ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราใช้ในการเข้าใจคนเพื่อจะเข้าไปโค้ชเขา สรุปครับผมทุกท่านครับโค้ชเป็นผู้จูงใจให้คนอื่นนะครับ ดึงศักยภาพของเขามาใช้ให้มากที่สุด เรารู้พฤติกรรมของมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับโค้ชจะต้องไปทลายเขาเรียกว่า ไปทลายสิ่งเหล่านั้นฮะ โค้ชมุ่งให้ บุคคลจัดการกับความคิดเชิงลบของตัวเองครับ แล้วดึงศักยภาพเขาขึ้นมาศักยภาพที่ เราใช้ไปแค่ 10% นะครับทุกท่านครับ ดึงออกมาครับ มันเหลืออีกตั้ง 90% นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันต้องเต็มใจครับทุกท่านครับ คุยจนเขารู้สึกเต็มใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ท่านจะได้โค้ชชี่ที่เป็นโค้ชชี่ที่มีคุณภาพ เป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญมาก มีทฤษฎีการโค้ชอยู่ให้ความสำคัญในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเป็นอันดับแรก ๆ เลยครับผม เขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง เป็นการตั้งเป้าหมายที่ smart เนี่ยครับทุกท่านครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ แล้วทุกอย่างก็จะสามารถที่สำเร็จเป้าหมายต้องมาก่อนทุกท่านครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเป้าหมายมีความสำคัญเพียงพอครับผม